สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยกับหมอแล้วก็
คุณพยาบาล
ผ่าคลอดหรือว่าคลอดเองดีวันนี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำนะครับ
คลอดก็จะมี2ช่องทางเนาะก็คือคลอดทางช่องคลอด หรือ2การผ่าตัดคลอด
ครับ
มันก็มีดีมีเสียกันคนละอย่าง
อืม
ยกตัวอย่าง เอาการคลอดทางช่องคลอดก่อน
ครับ
มีข้อดีก็คือ มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยกว่าการผ่าตัดคลอด
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเสียเลือดเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าพอเด็กเขาคลอดออกมาตามช่องตามทางปกติแล้วอะเราก็อาจจะตัดฝีเย็บเพิ่มพันเลือดมันก็ออกเฉพาะแค่ตรงฝีเย็บแล้วก็เย็บกลับคืนเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผ่าตัดคลอดใช่ไหมก็ต้องมาผ่าผนังหน้าท้องเนาะผนังหน้าท้องก็มีหลายชั้นเนาะแล้วก็ผ่ามดลูกอีกเอาเด็กออกมา
อืม ครับ
เอารกออกแล้วค่อยเย็บปิดกลับคืน
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเสียเลือดเนี่ยการผ่าตัดคลอดก็มีโอกาสเสียเลือดเยอะกว่าแล้ว
อื
เนาะฉะนั้นโดยรวมๆก็คือผ่าตัดคลอดมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เยอะกว่าการคลอดเองทางช่องคลอด
ม ครับจะสามารถเรียกได้ไหมครับคุณหมอว่าผ่าตัดคลอดเนี่ย อะไรคลอดเองเนี่ยปลอดภัยมากกว่าผ่าตัดคลอด
ใช่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนใดๆเลย
อื
การตั้งครรภ์มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนทุกการตั้งครรภ์
ม อืมครับ
เป็นเรื่องสำคัญมากต้องรับรู้
อืมครับ
นะ เอาคราวนี้นอกจากเรื่องว่าข้อดีของการคลอดเองการคลอดเองทางช่องคลอดก็มีข้อจำกัดข้อเสียของเขาเหมือนกัน
อืมครับ
ก็คือจะไม่สะดวกไม่เป็นเวลาไม่รู้เมื่อไหร่แล้วก็ใช้เวลานานในการจากเจ็บท้องคลอดปากมดลูกจนเปิดหมดแล้วค่อยเบ่งคลอดอ่ะ
อืมครับ อื
พวกนี้ใช้ระยะเวลานะครับไม่สามารถกำหนดได้เอง
ม ครับ อืม
กลับกันถ้าเป็นการผ่าตัดคลอดล่ะแน่นอนก็มีข้อดีก็คืออาจจะพอกำหนดช่วงวันเวลาได้บ้างแต่ไม่ทั้งหมด
อืมครับ
เช่นเราอาจจะอยากคลอดพรุ่งนี้แหละแต่บังเอิญวันนี้เจ็บท้องคลอดมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็รอจนถึงพรุ่งนี้ไม่ไหว
ครับ อืม
ก็ต้องผ่าตัดคลอดก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็รู้คร่าวๆแล้วว่ามีดีมีเสียเรื่องการฟื้นตัวนะครับ
อืม
การคลอดเองก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าเพราะว่าแผลเขาก็เล็กกว่าเนาะเขาก็เดินเหินได้สะดวกกว่าหลังคลอดเลยเนาะ
ครับ อื ม
เทียบกับการผ่าตัดคลอดเนาะก็มีแผลผ่าตัดที่หน้าท้อง
ครับ
ก็ยาวประมาณ 9-10 เซน 9-10 เซนติเมตรอ่ะให้มันก็เจ็บใช่ไหมก็อาจจะ ความฟื้นตัวก็อาจจะช้ากว่าแต่ก็ไม่ได้มากหรอกคือหมอเขาก็รู้นะว่าเจ็บว่าปวดเขาก็ให้ยาแก้ปวดอย่างดีเนาะให้พอให้นมบุตรได้มีกิจวัตรประจำวันได้เนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
อันก็ดี มีดีมีเสียกันคนละทางอะนะเราต้องดูต้องรู้อะนะ อันนี้แล้วถ้า ถามว่าแล้วหมอสูพิจารณาคลอดว่าคนไหนควรคลอดทางช่องคลอดหรือการผ่าตัดคลอดดี หมอสูเขาพิจารณายังไงเราจะพิจารณาจาก4ข้อดังต่อไปนี้
ครับ
อันที่1มีโรคอะไรที่ไม่สมควรคลอดทางช่องคลอดไหม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเด็กไม่กลับหัวเอาอย่างอื่นลงอ่ะ
ครับ
เช่นเอาแขนขาลงอย่างเงี้ยมันออกไม่ได้อ่ะก็ต้องเอาไปผ่าใช่ไหมหรือ
อืม
เคยมีแผลผ่าตัดที่เนื้อมดลูกมาก่อน
ครับ
พวกนี้ทำให้ว่าตอนที่เจ็บท้องคลอดเนี่ยมีโอกาสที่จะแผลผ่าตัดนั้นจะแตกได้ประมาณ 2%
อืม
มี
จะเจ็บซ้ำเข้าไปอีก
ไม่มันมีมากกว่าเจ็บอ่ะคือแตก
อืม
2% ต่อให้แตกในห้องผ่าตัดเนาะก็อาจจะช่วยเด็กไม่ทันอ่ะเด็กเขาขาดออกซิเจนได้ไม่ถึง 4นาทีอ่ะแต่ผ่าตัดคลอดกว่าจะเด็กจะออกมาน่ะ
พอเสียเลือดด้วยอะไรด้วย ครับ อื
มันนานกว่านั้น
ม
นะ หรือมีภาวะโรคเกาะต่ำหรือโรคคลอดลอกตัวก่อนกำหนดนะจะเห็นว่าไอ้โรคพวกนี้หมอสูคนที่ฝากครรภ์เขาจะบอกคุณได้ เนาะก็บอกได้ตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์นี้แหละก็พอบอกได้แล้ว
ครับ
อันที่2ก็คือว่าเด็กโตเกินไปไหม ถ้าโตเกินไปเนี่ยให้ระวังปัญหาเรื่องข้อติดไหล่
อืม
ข้อติดไหล่แปลว่าหัวออกได้แต่ไหล่ออกไม่ได้ พวกนี้ก็จะมีนะครับ ถามว่าระหว่างฝากครรภ์เรารู้ได้ไหมบอกว่าไม่ได้อะเพราะว่าตอนที่เด็กอยู่ในมดลูกเขาจะนอนห่อตัวเนาะเด็กเขาจะกางไหล่ออกจังหวะเดียวคือตอนที่หัวออกมาแล้วแล้วก็
อืม
จะดึงหัวออกเขาจะกาง ไหล่ออกจังหวะเดียวเลยท่านจะรู้เมื่อ
อืม
ตอนที่เจ็บท้องคลอดไปเยอะแล้วอะตอนที่หัวเด็กจะโผล่แล้วอะเรารู้ตอนนั้นตอนเดียวจึงไม่สามารถทำนายภาวะข้อติดไหล่ได้ทั้งหมด
อืมครับ
แต่เราพบว่าเปอร์เซ็นต์การคลอดติดไหล่จะเพิ่มขึ้นตามน้ำหนักเด็ก เรามีตัวเลขเดี๋ยวมีชาร์ตให้ดูนะครับก็คือว่า
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเด็กหนักน้อยกว่า3กิโล น้อยกว่า3กิโลก็จะไม่เกิดข้อติดไหล่เลยก็ตรงมาตรงไปเด็กตัวเล็กก็ไม่ข้อติดไหล่อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กโตเกิน
อืม ครับ
4,500 กรัมหรือ4โลครึ่งอ่ะจะเกิดข้อติดไหล่ประมาณ 19% ตัวเลขนี้ต้องจำเนื่องจากว่าพอเป็นอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเหตุผลทางการแพทย์อีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้ากะว่าเนี่ย
อืม ครับ
เด็กหนักเกิน 4,250 ถึง 4,500 กรัมบวกแม่เป็นเบาหวานการตั้งครรภ์เขาบอกว่าให้เอาไปผ่าตัดคลอดคุ้ม
อืม ไม่สามารถคลอดเองได้ละอืม
ใช่มีโอกาสจะเกิดข้อติดไหล่ได้เยอะตั้ง 19% นะ
อืมก็ส่งไปซีซ่าได้เลยครับ
ใช่แต่คราวนี้มันจะมีพวกก้ำกึ่งอ่ะก็คือถ้ามาดูตัวเลขจริงๆแล้วมาดูตั้งแต่ 3,500 ถึง 4,000 อันนี้มีโอกาสข้อติดไหล่แล้วประมาณ 1% แล้วก็
อืม
4,000 ถึง 4,500 มีโอกาสข้อติดไหล่ประมาณ 5% นั่นแปลว่าสมมุติเรากะน้ำหนักคร่าวๆจากอัลตราซาวด์ตอนช่วงใกล้คลอดเนาะ
ครับ
สมมุติสัก 38 สัปดาห์แล้วเด็กหนัก 3,700 กรัมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณมีความคิดว่าอยากจะคลอดเองทางช่องคลอด ต้องรู้เอาไว้ด้วยว่ามีเปอร์เซ็นต์คลอดติดไหล่ด้วยตัวน้ำหนักเด็กเองประมาณ1 บวก 5 เป็น 6% เนาะ
ครับ
ก็คือว่า90เดินมา100คนจะคลอดได้ 94% อีก 6% มีปัญหาเรื่องคลอดติดไหล่นะ
อืม
ซึ่งผลของการคลอดติดไหล่เนี่ย ไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยดีเช่นเขาอาจจะมีเด็กกระดูกไหปลาร้าหัก
ครับ
เส้นประสาทที่แขนพิการ
อื
คือมีแขนมีนิ้วมีมือครบนะแต่ขยับไม่ได้ใช้งานไม่ได้
ม โอ
เพราะว่าเส้นประสาทเขาจะมาจากคอแล้วก็ลงมาไหปลาร้าถ้าไหปลาร้ามันหักแล้วไปทิ่ม
้ ครับ
เส้นประสาทที่แขนตรงเนี้ยเขาก็ใช้งานแขนไม่ได้
โอ้อันตรายมากเลยนะครับคุณหมอ
ใช่ แม่ฝั่งแม่ก็มีเหมือนกันนะก็คือพอเด็กตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
แผลก็ใหญ่เลือดก็ออกเยอะอันนี้ก็เลยเป็นภาวะแทรกซ้อนใช่
ครับ อืม มีโอกาสเสียเลือดเยอะอีกอืม
ที่จำเป็นต้องรู้เหมือนกันนะ
ครับ
มาข้อที่3ก็คือว่าดูเชิงกรานแม่กับตัวเด็กว่าได้สัดส่วนกันไหม
อืม
อันนี้หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าถ้าเด็กตัวโตแต่แม่เชิงกรานกว้างกว่าอย่างเงี้ยเขาจะมุดออกมาได้
ครับ
แต่ถ้าเด็กตัวเล็กแต่แม่เชิงกรานแคบกว่าอย่างเงี้ยเขามุดออกมาไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ เรารู้จังหวะเดียวคือตอนที่เจ็บท้องคลอดไปเยอะแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะเดียวเลยตอนที่เจ็บท้องคลอดน่ะที่เด็กเขาจะเอาหัวมุดผ่านกระดูกเชิงกรานแม่มาแล้วก็มาขยายปากมดลูกแล้วหมอหรือพยาบาลห้องคลอดเขารู้ได้ไงรู้จากการตรวจภายในอะครับเขาจะตรวจภายในเป็นระยะละแล้วก็จุดพอดกราฟเอาไว้อะ ถ้าปากมดลูกเขาเปิด2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น10เซนพวกอย่างเงี้ยคลอดได้แต่ถ้าเกิดว่าชั่วโมงนี้5เซนอีก2ชั่วโมง5เซนอีก2ชั่วโมง5เซนอย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยคลอดไม่ได้
อืม อืมคือมันไม่ขยายขึ้น
ใช่ปากมดลูกมันขยายขึ้นเขาไม่เอาหัวมุดผ่านกระดูกเชิงกรานมาขยายปากมดลูกอ่ะ
อืม อื
เราก็เลยรู้จากการตรวจภายอันนี้จะเห็นว่ารู้เมื่อเจ็บท้องคลอดไปเยอะแล้ว
ม อืมก็คือต้องเปลี่ยนกระบวนการในการคลอดตอนช่วงนั้นเลย
ใช่ใช่ ฮะฉะนั้นจะเห็นว่าเนี่ย ถามว่าถ้าถามตอนฝากครรภ์ว่าคนไหนจะคลอดได้คลอดไม่ได้ตอบได้เลยไหมตั้งแต่ตอนฝากครรภ์
อืมก็ไม่ได้ครับ
ตอบไม่ได้ทั้งหมด ฉะนั้นมัน ก็คือเหมือนว่าดูข้อแรกว่าไม่มีโรคอะไรที่ไม่สมควรคลอดทางช่องคลอดก็ต้องลองคลอดดูอะถ้าคลอดไม่ได้ก็เอาไปผ่าเท่านั้นเองนะครับ
อืม
อันที่4สำคัญมากเหมือนกันก็คือความเจ็บปวดเนาะ
ครับ
ของแม่ตอนตั้งครรภ์อ่ะคือตอนที่จะคลอดเองอ่ะ มดลูกมันจะหดตัวเขาก็จะเจ็บตอนช่วงที่เจ็บท้องคลอดนี่แหละ
อื
พอเบ่งเสร็จแล้วอ่ะตอนก่อนจะตัดฝีเย็บหมอเขาฉีดยาชาถึงตอนนั้นก็ไม่ได้เจ็บเยอะแล้วอ่ะตรงฝีเย็บอ่ะ
ม ครับ
เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามาผ่าตัดคลอดล่ะเขาก็จะบล็อกหลังเนาะแล้วก็เติมมอร์ฟีนให้ก็ทำให้
อืม
ไม่เจ็บตอนที่ผ่าตัดคลอดเนาะ
ครับ
แต่พอคลอดเสร็จไปแล้วอะเลย24ชั่วโมงไปแล้วอะมอร์ฟีนมัน
มันหมดฤทธิ์ละอืม
หมดฤทธิ์แล้วเขาก็จะเริ่มปวดเหมือนปวดแผลผ่าตัดทั่วไปนั่นแหละนะ
อืมครับ
คุณหมอสูเขาก็จะรู้นะครับเขาจะให้ยาแก้ปวดอย่างดีให้พอที่จะใช้ดำรงชีวิตได้ให้นมบุตรได้อย่างเงี้ยเนาะมันก็มี ดีมีเสียกันคนละอย่างมีวิธีพิจารณากันคนละอย่าง
ครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้เรื่องการ เลือกพิจารณาการคลอดเองทางช่องคลอดหรือการผ่าตัดคลอดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ตั้งครรภ์เพื่อให้สามารถคลอดเองหรือผ่าตัดคลอดได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องคุยกับหมอและก็คุณพยาบาลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคนตั้งครรภ์และกับครอบครัวด้วยนะครับ
ครับสำหรับวิดีโอหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรคุณหมอจะมาคุยกับเราเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ